สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทานของแซ่บอร่อยอร่อยในตอนกลางวันกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือยำมะม่วงปูแสมนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ ก็จะมีปูแสม วันนี้จะได้ตัวเล็กมานะคะ ไม่ได้ตัวใหญ่ ก็ มี10ตัวนะคะ ซื้อมา10บาท เป็นปูจืดนะคะ แล้วก็ มะม่วงขูดฝอยนะคะ ใครจะสับก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีหอมแดง แล้วก็หอมแขกเป็นหอมแขกนะคะ ใช้1หัวนะคะ เพราะว่าหัวใหญ่ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะคะ ทุกคน ข้าวโพด เรานำมาต้มก่อนนะคะ แล้วเราก็หั่น แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำเราไว้ใช้ทำน้ำยำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำอุ่นนะคะ ไว้ละลายน้ำตาล แล้วก็มีน้ำตาล ปี๊บนะคะ เราจะใช้1ช้อนชานะคะ มีน้ำปลา มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ อันดับแรก เราก็ เทน้ำอุ่นลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะผสมในชามนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเกลือป่น เกลือป่นก็จะใช้ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมี น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เอาให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็ เอาให้ของเหลวละลายไปก่อนนะคะ แล้วก็เราเติม น้ำกระเทียมดองไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใส่เนื้อกระเทียมด้วยก็ได้นะคะ ถ้าว่าใครชอบทานนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็จะใช้1ช้อนโต๊ะ วันนี้จะใช้มะม่วง3รสนะคะ เพราะว่าจะออก ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากพอดีไม่มีน้ำดอกไม้นะคะ ก็เลย ใส่เท่าที่หาได้ ไปเด็ดมา ในเมื่อน้ำยำละลายแล้วนะคะ เราก็ ชิมรสดูสักหน่อยนะคะ เอาให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เติมน้ำกระเทียมดองไปหน่อย รู้สึกจะออกเค็ม อันนี้เรายังไม่ได้ใส่มะม่วงนะคะ เรานำปูมาเรียงใน จานที่เราจะราดด้วยน้ำยำนะคะทุกคน จากนั้นเราเทในส่วนของ หัวหอมลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ เราเอาไว้ท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงเราขูดเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เพื่อว่าจะได้ กรอบอร่อยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกป่นลงไป ตามด้วยข้าวโพด พอดีมีข้าวโพดเหลืออยู่ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ พอเติมมะม่วงลงไป แซ่บถึงใจเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำมาเทราดลงนะคะ นำมาเทราดลงในชามที่เราเตรียมปูเอาไว้นะคะ โรยลงไปเลย เปรี้ยวสะใจเลยค่ะ ผักเครื่องเคียงที่เราจะใช้ในวันนี้ก็เราจะทานกับผักสลัดนะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็มีขนมจีนนะคะ หรือว่าใครมีผักอย่างอื่นจะทานกับผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่โรยหน้าด้วย หอมแดง เป็นหอมแขกนะคะ คือสำหรับใส่ยำโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ข้าวโพดที่เหลือลงไป ไว้แก้มเมื่อยามเผ็ดก็ได้นะคะ ข้าวโพดจะอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนู เรียบร้อยค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของเราวันนี้เป็นยำมะม่สงสามรสปูแสมนะคะทุกคน ทานเป็นเมี่ยงกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะทานเล่นทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ก็ปูแสมไม่ได้ดองเค็มนะคะ เป็นปูสด มาค่ะทุกคนมาทานของแซ่บกันดีกว่านะคะหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปทานยำปูแสมกันดีกว่าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ